อันนี้คือทางมาปล่อยปลานะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้า นางสาวจิรวรรณเมตตา เกิดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2532 ได้ปล่อยปลาจำนวน 9 ตัว ปล่อยให้เป็นที่พึ่ง ขอให้นำความสุขและโชคลาภมาให้ข้าพเจ้า ตัวที่นำให้ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวร จงนำเอาสัพพทุกข์ สัพพโศก สัพพโรค สัพพภัย สัพพเคราะห์เสนียดจังไร ออกไปจากตัวข้าพเจ้า นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอให้พระแม่คงคา พญานาคราช เจ้าที่เจ้าทางจงเป็นสักขีพยาน รับทราบเจตนาของข้าพเจ้า และคุ้มครองชีวิตสัตว์ให้ปลอดภัยจนสิ้นอายุขัย ด้วยอำนาจของกุศลผลบุญนี้ จงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้า ให้กลับกลายเป็นดี มีความร่มเย็น เป็นสุข มีความเจริญก้าวหน้า ประสบความสำเร็จ สมดังใจปรารถนา มีชีวิตที่สุขสดชื่นสดใส ตั้งแต่ ณ บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
สีละวันตัสสะ
สีละวันตัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสีละวันโต
ภิกขุสีละวันโต
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทานานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ผู้ทรงศีล
ข้าแต่ผู้ทรงศีล
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
สังฆทาน
สังฆทาน
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านผู้ทรงศีล
แด่ท่านผู้ทรงศีล
ขอท่านผู้ทรงศีลโปรดรับ
โปรด
สังฆทาน
สังฆทาน
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และบริวารทั้งหลายเหล่านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทีละคนก็ได้เนาะ เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวไปถ่าย อันนี้ถือไว้